อยากมาเดินกับน้องเฟิร์สเพราะว่าเราชอบซื้ออะไรที่แบบคล้ายๆกันชอบกินอะไรที่คล้ายๆกันเวลามาเดินเราก็จะไม่ค่อยเถียงกันเท่าไหร่ว่าแบบอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยใช่
เฟิร์สนะคะ
ครับ
เขาชวนมาอยากเดินมาเดินกับเขาไหม
ยากครับ
แค่นี้เหรอ
เอ้า ยากครับ
เออ อยากให้เขาซื้ออะไรให้บ้าง
อยากได้อะไรครับ
ไม่อยาก
ไม่อยาก
เอาเลี้ยงข้าวพอเลย
อ๋อ
เลี้ยงข้าวเดี๋ยวกินข้าวต่อเลย
ปิดหรือยัง
นี่เพิ่งทุ่มเดียว
อ๋อเหรอ
เพิ่งทุ่มเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เติ้ลเหมาห้างได้อยู่แล้ว
โอ้โห
อุ้ย จริงไหมเนี่ย
ไม่จริง
ไม่แล้วเมื่อกี้พี่เติ้ลบอกได้หมดเลยเฟิร์สอยากได้อะไรพี่เติ้ลซื้อได้หมด
ไม่ ใช่แต่มีงบ
ซื้อห้าง
เวอร์มาก
รอเล่น
อ่ะเป็นไงแข่งกีฬา10 กว่าคิวไปแล้ว
ก็ใช่
ใช่ครับตอนนี้ก็ยิงเดินทางมาถึง10 คิวแล้ว ก็สนุกครับแล้วก็จริงๆช่วงที่ผ่านมาก็จะเป็นซีนน้องค่อนข้างเยอะของเติ้ลน่ะยังไม่ก็คือเยอะแหละแต่ว่ายังไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะว่า จะเป็นซีนน้องมากกว่าที่เยอะแล้วน้องก็โหเช้าเลิกดึกเช้าเลิกดึกอะไรอย่างงี้ใช่ครับก็แบบน้องเก่งมาก
เรารู้ได้ไงว่าน้องเช้าเลิกดึก
ไม่เราเห็น ไม่น้องก็จะแบบ เลิกแล้วนะอะไรอย่างงี้เฉยๆใช่ อืมใช่ครับ ฮะ
หรือว่าเราตามไปที่กอง
ไม่เราก็ไปกองอยู่แล้วด้วยเราไปกองอยู่แล้วด้วยแต่ซีเราอาจจะไม่เยอะเท่าน้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วเราต้องรอน้องหรือเปล่าคะ
ก็ บางทีก็มีกลับก่อนบ้างบางทีมีธุระก็มีกลับก่อนบ้างใช่ครับ
เวลาพี่เติ้ลกลับก่อนเสียใจไหมคะเฟิร์ส
ไม่เป็นไรแบบว่าเผื่อพี่เติ้ลมีธุระครับ
อ๋อ แล้วเราเป็นไงบ้างถ่ายทำไปแล้ว
แล้วก็ สนุกครับจริงๆแบบว่าคือบรรยากาศในกองมันแบบ <coughs> ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แบบไม่เก่งเท่าแบบตอนตั้งคิวหนึ่งคิวสองอะไรเงี้ยแบบรู้สึกว่าพอมันผ่านมาหลายคิวแล้วมันแบบ เราเหมือนแบบ พอเราไม่เก่งแล้วเรารู้สึกว่าเราเล่นเป็นธรรมชาติมากขึ้นด้วย
เริ่มเป็นเจตนาละ
ใช่ครับ
เริ่มแบบ โดนเจตนากลืนกิน
เริ่มแบบว่า แบบเรียกว่าไงแบบคำพูดช่วงแรกอาจจะมีแบบพูดลิ้นพันบ้างอะไรเงี้ยใช่แต่
มันเริ่มเข้าปาก
เข้าปาก
ว่ามันเริ่มเข้าปากขึ้นครับใช่
แล้วมีแบบซีนไหนที่เราคิดว่ามันยากไหมไม่ต้อง spoil ก็ได้บอกคิวมันก็ได้คิวไหนมันแบบรู้สึกยากที่สุดใน10 คิวที่ผ่านมา
ผมว่าคิวแรกๆครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็นโอ้ยไม่อยากพูดซีนแต่ว่ามันเป็น เราถ่ายทำเป็น EP ท้ายๆพูดได้ไหมอ่ะท้ายๆก่อนแล้วมันก็เลยดูเดือดนิดนึงครับ แม่พูดได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
พูดไม่ได้เราบอกเป็นคิวไปละกัน
ใช
ใช่
เดี๋ยวมันจะโดน่ห้องดำกันไปหมด
ใช่ครับพี่ออฟ
เออ แล้วคิวที่เหลือของเราเป็นไงมันจะเริ่มแบบได้เจอกันหรือยังฉันกันเนี่ย
ฮะ โอ้ยจริงๆเราก็เจอกันมาตลอดครับเราเจอกันทุกคิวตั้งแต่คิวแรกถึงคิวล่าสุดเราก็เจอกันทุกคิว
เจอแล้วแบบปะทะแบบไหนปะทะแบบรักหรือปะทะแบบร้าย
มีทุกอารมณ์ฮะแบบไม่ว่าจะรักจะร้ายจะแบบจะกัดจะมีความสุขเราเจอกันทุก
มีกัดด้วยเหรอ
มีกัดเรามีจิกกัดกัน
เออ
ถ้าเจอกันทุกคิวเลย
เอ๊ะแต่ว่าในเรื่องคือเราแบบตีกันบ่อยเนาะ
ตีกันบ่อย
ใช่
บางทีตีเสร็จแล้วมาเอ้าอีกคิวถ่ายดีกันเฉยเลยแล้วเอ้ากลับไปตีกันงง
เป็นไงมันสวิตช์อารมณ์
งงละ มันสวิตช์ใช่มันสวิตช์เราก็ต้องแบบ
ก็ มันจะวิ่งนิดนึงครับ
เราต้องกลับมาดูซีนก่อนหน้าก่อนว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วซีนแบบรักหวานๆมันจะแบบมันจะถึงเมื่อไหร่นานแค่ไหน
อันนี้ต้องรอดูเพราะว่า น่าจะยังบอกไม่ได้ใช่ครับ
จริงๆก็แอบเอ้ยไม่เอาดีกว่า
ไม่ แอบอะไร
ไม่พูดดีกว่าครับเดี๋ยว
แอบอะไรครับ
<laughs> เดี๋ยวโดนว่า
ใช่
ได้ครับต้องรอติดตาม
อ่ะงั้นพี่ถามหน่อยอย่างนี้เราต้องมีแบบเวิร์กช็อปเพิ่มไหมสำหรับคิวที่แบบเป็นคิวรักของเราอะไร
อ่าจริงๆครับอาจจะมีครับน่าจะมีครับน่าจะมีเพราะว่าน่าจะต้อง
อืม ใช่
เวิร์กช็อปก่อนแบบซีน ชาร์ปผม
อันนี้คือเราได้อ่านแบบบททั้งหมดแล้ว
อ่านแล้วครับอ่านแล้วครับ
อ่านหมดแล้วครับ
รักรอบนี้มันจะรักเหมือน Secret Love หรือว่า
อันนี้
มัน
ยังไงสิ
อันเนี้ยจริงๆต้องบอกว่าต่างค่อนข้างที่จะต่างกันเลยครับใช่อันนี้มันจะมีความแบบก็เหมือนที่พูดไปมันจะมีความแบบว่า
อ่า
กัดกันนิดนึงครับเพราะว่ามันเหมือนมันแบบไม่ถูกกันอะในเรื่อง
แล้วมันจะรักกันยังไง
มันคือเหมือนในใจมันก็มันจะแพ้จะพูดได้ไหมเนี่ย
ถึงเราจะจิกกัดกันแต่สุดท้าย เราก็รักกันได้
ใช่
เออ
หรือรักหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เราอาจจะไม่รักกันก็ได้เราอาจจะไม่รักกันก็ได้ครับ
คือเหมือน ใช่เราอาจจะไม่ได้รักกันก็ได้ครับ
ไม่แล้วมันจะสวีทหวานแค่ไหน
มันก็
ผลงานเก่าเราทำไม่ดีอยู่นะ
เราอาจจะไม่หวานก็ได้
ใช่เราอาจจะไม่มีหวานก็ได้นะครับพี่
แต่รอบนั้นมันก็ขมก่อนมันจะหวานนะ
รอบนี้ข
อันนี้อาจจะขมทั้งเรื่องไง
มยันจบเลย
มันจะเจ็บเลยเหรอ
ไม่เจ็บเลย
จะเจ็บ
ไม่มั้งก็แบบก็ต้องไปโรยช็อปเพิ่มมันก็ต้องหวานสิ
อาจจะมีอันนี้ต้องรอดู
จะมี
เออ อ่ะแปลแล้วที่แปลว่าปีนี้เราได้ชมแน่นอน
ปีนี้ครับปีนี้
ช่วงไหนเขาแจ้งยัง
ไม่รู้เลยช่วงไหนนี้ไม่รู้เลยครับ
ใช่อันนี้ยังไม่แน่ใจเลยครับ
ใช่ครับแต่ว่า
แต่น่าจะหลังกลางปีแหละ
ไม่หล่อไม่รู้แต่ว่าเหมือนได้ยินมาว่าน่าจะปีนี้แหละแต่ว่าแบบออนเมื่อไหร่นี้ยังไม่ชัวร์
อันนี้ไม่รู้ ใช่
อ่ะงั้นให้ต้องคู่ฝาก ผลงานแล้วก็ฝากเติ้ลกับโซวันด้วยค่ะ
ครับ ได้เลยครับก็เอาสองคนนะครับขอฝากเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับตอนนี้ก็ถ่ายถึงคิว10แล้วก็กำลังปีนี้ก็เป็นปีที่เราก็ถ่ายกันเรียกว่าเยอะขึ้น
อืม
ใช่ครับก็เราก็จะพยายามทำผลงานชิ้นนี้ออกมาให้ได้ดีที่สุดครับเพราะว่า ก็พวกเราก็ตั้งใจมากๆกับผลงานชิ้นนี้ครับผมมีทั้งเก่งมีทั้งน้ำปิงแล้วก็มีเราสองคนแล้วก็มีพี่ๆนักแสดงท่านอื่นอีกมากมายเลยแต่ละคนบอกเลยว่า
ใช่ มากมายเลยใช่
เล่นดีมาก
จริงครับ
เล่นดีมาก ใช่
ขนาดแบบพี่แบบนักแสดงรับเชิญที่มาแบบว่าพูดแค่แบบประโยคเดียวสองประโยคอะไรเงี้ยยังแบบ
อืม
ส่งอารมณ์ดีมาก
ได้ครับ
จริง
ครับมีอะไรฝากอีกไหมครับ
ครับผมแล้วก็เร็วๆนี้ก็ฝากติดตามเพลงซิงเกิลแรกของผมด้วยครับผมก็
มันเร็วๆมันจะขนาดไหนแล้วพูดมาขนาดนี้
ใช่
โอ้ยไม่โอ้ยเอาเป็นว่า
ต้องพอ พี่ต้องใช้กี่นิ้วในการนับเฟิร์ส
เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้เอ้ยผมพูดไม่ได้นะผมโดนว่าเดี๋ยวเอา
กี่นิ้วล่ะ หรือว่าเย็นนี้
อ๋อไม่ใช่เย็นนี้ไม่ใช่ครับ
แล้วพี่ต้องหลับกี่ตื่นถึงจะมาเจอ
รับอีก
อีกหลายตื่นครับพี่
แต่ว่าเร็วๆนี้เร็วๆนี้แน่นอนทุกคนได้ฟังใช่เพราะเพราะมาก
เร็วๆนี้แน่นอนครับ
พอมาแต่เอาพี่เติ้ลฟังแล้ว
ได้แอบฟังมานิดหนึ่ง
น้องว่ายังไงนะ
อยา
อ๋อเหรอ
ช้าหรือเร็วนะ
อันนี้ไม่รู้ต้องจำไม่ได้เหมือนกันถ้าสมมุติว่าเรา
เนี่ย
speed คูณ2คูณ3เร็วเลย เร็วเลย
แสดงว่าเพลงช้า
ไม่ถ้าปกติอาจจะเร็วก็ได้แต่สูง2 3ปุ๊บเร็วเลย
วาเลนไทน์มาก่อนหรือซิงเกิลมาก่อน
<laughs>
มันถึงขั้นสะอึกเลยเหรอเฟิร์ส
ต้องรอติดตามครับ
เพลงมันรักไหม
อืม เอ๊ะ
ระหว่างเพลงรักกับเฟิร์สรักพี่เติ้ลอะไรรักกว่ากัน
แต่เมื่อกี้เราร้องเพลงรักไปนะ เมื่อกี้เราร้องเพลงรักไป
เพลงรักครับเพลงรัก
แสดงว่าไม่รักพี่เติ้ลเหรอ
ไม่เพลงรักแต่ร้องให้พี่หรือเปล่า
เอ้ย
ร้องให้ทุกคน
อ๋อร้องให้ทุกคนงั้นรวมถึงพี่ใช่ไหม
รวม
แต่ก็เราเป็นทุกคนเราก็ธรรมดาปกติ
พิเศษกว่าก็ได้
แล้วจะมีพี่เติ้ลเป็นพระเอกอย่างนี้หรือเปล่า
อันนี้ก็ยัง
ไม่รู้
ไม่รู้เลยครับใช่
ใช่
แต่ว่าเร็วๆนี้แน่
เร็วๆนี้แหละเร็วๆนี้ใช่ไหม
เร็วๆนี้แหละครับใช่
อืมครับ
น่าจะ
ได้ค่ะขอบคุณ
เร็วๆขอบคุณคัรับพี่
ครับขอบคุณมากคร บขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ